การถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับการอยู่อาศัยอย่างไรให้เกิดสมดุล ถือเป็นอีกหนึ่งมิติที่คนยุคใหม่ให้ความสนใจนะคะ ยิ่งถ้าหากว่าความสมดุลนั้นสามารถทำให้เกิดความยั่งยืนได้ ยิ่งตอบโจทย์ทั้งในแง่ของการใช้ชีวิต และความคิดที่ไม่ตกเทรนด์ค่ะ และที่นี่นะคะในโซนของ Better Community ในงาน SX สองพันยี่สิบสาม ก็ได้มีแง่มุมดังกล่าวนะคะมานำเสนอเช่นกัน ไฮไลท์จะเป็นอะไรนะคะ จะมีความน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ ระบบบ้านอัจฉริยะหรือ Smart Home Solution เป็นหนึ่งในนวัตกรรมของที่อยู่อาศัยในโซน Better Community ที่ได้รับความสนใจจากผู้ร่วมงานหลากหลายช่วงวัย เล่าเรื่องผ่านการจำลองเหตุการณ์ในหนึ่งวัน ที่ทำให้เห็นว่านวัตกรรมระบบบ้านอัจฉริยะ ช่วยยกระดับคุณภาพการใช้ชีวิตของผู้อาศัยให้ดีขึ้น พร้อมกับยังสนับสนุนความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ
อย่างแรกเลยที่อยากจะนำเสนอก็คือ Smart Home นะครับของ เอส ซี จี เนี่ยชื่อว่า Brand My อีกส่วนหนึ่งนอกจาก Smart Home แล้วเนี่ยเรามีเรื่องของ Drone Solution ด้วย ที่เป็นโดรนที่ไม่ต้องใช้คนขับ แล้วช่วยทำได้หลายอย่างมาก เช่น ตรวจสภาพป่า ดูสภาพน้ำคอยดูสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ก็ได้ อีกอันหนึ่งที่อยากนำเสนอก็คือ เอ็ม อาร์ Experience อันนี้เป็นโครงการที่ทาง เอส ซี จี ร่วมกับ คูโบต้า ผลดีที่ตามมาก็คือลดค่าใช้จ่าย ลดผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม ลดการใช้พลังงาน ลด carbon emission
นอกจากนี้โซน Better Community ยังได้นำเสนอถึงแนวคิด การสร้างเมืองและชุมชนที่น่าอยู่สำหรับทุกคน จากองค์กรชั้นนำต่างๆ ซึ่งดึงดูดความสนใจให้กับผู้ที่มาร่วมงานได้เป็นอย่างดี One Bangkok นำเสนอการพัฒนาโครงการภายใต้แนวคิด Smart City และความยั่งยืนในทุกมิติ ชวนเรียนรู้มุมมองของการสร้างชุมชนน่าอยู่ ผ่านการออกแบบบ้านสำหรับผู้อาศัยในรูปแบบต่างๆ และออกแบบเมืองเพื่อสังคมของทุกคน
ในเรื่องของการออกแบบเมืองเนี่ยมันคงไม่ใช่แค่การออกแบบเฉพาะกลุ่มเท่านั้น แต่ว่าการออกแบบเมืองเนี่ยมันคือการออกแบบที่นับรวมกับคนทุกคน หน้าที่ของการออกแบบเมืองไม่ได้เป็นหน้าที่ของแบบสถาปนิกหรือผู้บริหารจัดการเมือง แต่ว่ามันเป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะต้องร่วมออกแบบเมืองที่เราอยากจะอยู่ เราอยากจะเที่ยว เราอยากจะใช้ชีวิตไปด้วยกัน
นอกจากนั้นยังมีการนำเสนอมุมมองอื่น ๆ ที่น่าสนใจ อย่างมรดกทางวัฒนธรรม ที่สะท้อนผ่านผลิตภัณฑ์ชุมชนจากธรรมชาติ ถือเป็นการอนุรักษ์ สืบสานมรดกทางวัฒนธรรมให้เกิดความยั่งยืน ถ้าหากใครอยากทราบว่าการใช้ชีวิตอย่างไรให้น่าอยู่ ปลอดภัยและยั่งยืน สามารถมาได้ที่งาน SX สองพันยี่สิบสาม ที่โซน Better Community นอกจากนั้นยังมีสนามเสวนาและ Talk Stage เพื่อเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นจากคนในแวดวงต่างๆ ที่มีความหลากหลาย มาแสดงทัศนะและจุดประกายให้ผู้ฟังได้เห็นความสำคัญของการอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างเท่าเทียม
งานนี้ก็ค่อนข้างมีประโยชน์เพราะมีหลายหน่วยงานเข้ามาช่วยกันโปรโมทว่าความยั่งยืนหรือว่าการที่เราจะช่วยลดคาร์บอนเนี่ยมันดีต่อโลกยังไงบ้างก็ค่อนข้างมีประโยชน์ครับถือว่าดีครับผม
ก็รู้สึกแบบว่าแปลกแปลกใหม่เดียครับแบบว่ามันมีนวัตกรรมที่น่าสนใจมาก
รู้สึกว่า cultural heritage เป็นสิ่งที่รู้สึกว่ายังควรอนุรักษ์อยู่
โดยส่วนตัวแล้วคือผมเป็นคนที่ใช้ชีวิตด้วยการเดินกับนั่งรถเมล์เป็นหลักอยู่แล้วก็แล้วก็พบเห็นปัญหาของทางเท้าในปัญหาในการเดินเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็เห็นกลุ่มคนที่มีวิสัยทัศน์ที่จะร่วมแก้ปัญหานี้ที่จะทำให้ในอนาคตเนี่ยคนสามารถออกมาใช้ชีวิตได้ด้วยการเดินได้มากยิ่งขึ้นครับ
มาร่วมกันสร้างเมืองน่าอยู่เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของทุกคน ที่งานมหกรรมด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน SX สองพันยี่สิบสาม Good Balance Better World สมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์